สวัสดีค่ะ ชื่อจันทิพย์สุริยันนะคะ ชื่อเล่นชื่อทิพย์ค่ะ เป็นคนกล้ารุ่น2ปี 2559 อยู่อำเภอทุ่งเสลี่ยม จังหวัดสุโขทัยค่ะ วันนี้มีกิจกรรมที่บ้านก็คือทำเพิงขายของ เพื่อเอาไว้สำหรับขายของในสวนเกี่ยวกับ ผักผลไม้ที่ปลูกอะค่ะ ค่ะ ตอนนี้ที่บ้านนะคะ ก็ทำสวนมะยงชิดอยู่ค่ะ มีสัก ประมาณ 1-2 ไร่ แล้วก็มี ตามขอบที่นานะคะ ก็จะทำเป็น ชะอมค่ะ ปลูกชะอมไว้เพื่อส่งแม่ค้าที่เขารับไปขายที่ตลาดนะคะ ที่เหลือก็จะเป็นมีพวกมะเขือพวง พวกพริก สำหรับปลูกไว้รับประทานในครอบครัว
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่สวนพี่ทิพย์คนกล้าคืนถิ่นซีซั่น2อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผมเกมนะครับผม ตอนนี้เรา ทำหน้าที่ เป็นคนกล้า ป่าราบเฮ้ยไม่ใช่ นี่เจ้าของสวนเขาอยู่ด้านหลัง
วางนี่ก็ได้วางนี่ก่อนนะ
ครับเจ้าของสวนเป็นคนกล้าคืนถิ่นซีซั่น2อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยวันนี้พี่ทิพย์นะครับเขาพามาเที่ยวสวนมะปรางนะ ไป
สวัสดีค่ะ เชิญชมสวนมะยงชิดค่ะ
ครับวันนี้พากลุ่มคนกล้าป่าราบเข้ามาดูครับ <laughs> นี่ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยเขาบอกว่าถ้าไม่ได้เต็มตะกร้าไม่กลับนะจ๊ะ ดูดีมีชาติตระกูลดูตะกร้าเขาไฮโซมาก
สมกับความงาม
ครับอันนี้ก็พี่เล็กครับคนกล้าทุ่งเสลี่ยมเหมือนกันซีซั่น1แก่แล้ว ไม่ใช่ <laughs> หมายถึงเป็นรุ่นพี่ นี่
ไม่พอได้6 โลแล้วไปรวมนู้นได้ไหม
หนักเกินมันจะช้ำมาสิ นี่6
เปล่า200 กว่าก็พอจ่าย
เต็มที่เลย อันนี้แต่
เดี๋ยวขาออกไปพี่เทพให้ดีคม
ค่ะปุ๊กนะคะมีเล่สุเกต คนกล้าอุตรดิตถ์ปี2วันนี้มาบ้านทิพย์เรามาช่วยกันทำเพิงขายของ พี่ทิพย์จะได้ทดลองดูก่อนว่าการที่มีผลผลิตแล้วมันขายอยู่หน้าบ้านเนี่ยมันขายได้จริงไหม เพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ครอบครัวรวมทั้งคนในชุมชนก็จะได้เห็นว่า ทำแล้วมันได้ผลจริงเผื่ออนาคตข้างหน้าอันใกล้เผื่อพี่ทิพย์ตัดสินใจจะกลับมาทำที่บ้านอย่างน้อยก็ได้มีตรงนี้ไว้รองรับที่ผลผลิตที่ออกมาจากสวนของพี่ทิพย์เองแล้วก็วันนี้ทุกคนมาช่วยกัน สนุกมากเลยค่ะมาจากหลายที่สุโขทัยอุตรดิตถ์พิษณุโลก ติดตามกันต่อไปนะคะว่า เพิงเนี้ยจะทำรายได้ให้กับพี่ทิพย์ได้ไหมในอนาคตค่ะติดตามกันนะคะสวัสดีค่ะ
ชื่อลูกเป็ดนะคะ คนกล้าพิษณุโลกนะคะซีซั่น 2/2ค่ะพิษณุโลกก็วันนี้ก็ได้มาช่วยเพื่อนคนกล้าที่สุโขทัยอะค่ะ
แล้วมันลอยไปงั้นน่ะ ต้องไปประสานงานไหนอ่ะ
นี่เขาก็ เป็นการสืบสานชุมชนอย่างหนึ่งนะคะของคนกล้าวิถีคนกล้าของคนกล้าเราเนี่ยค่ะ
น่าจะไปจริงๆก็บอกพี่เดี๋ยวพี่โทรไปหาทางนู้นให้ คิวเขาว่างแล้วเราก็อันนั้น
เป็นการร่วมมือ
ไม่ใช่เราพูดไปงั้นแล้วก็นัดกันแล้วไม่ใช่เหรอ
ร่วมใจกันในการช่วยเหลือซึ่งกันและกันค่ะ
มันไม่อยากก็
ไม่ว่าจะไกลแค่ไหนคนกล้าแล้วก็ยังมีพลัง
ประสานงานกันไง พูดลอยๆเฉย
ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ครับสวัสดีครับผมวรวุฒิ
อะไร
ทุ่งเสลี่ยมครับคนกล้ารุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็เป็นพี่เลี้ยงของปีที่2ก็อยากจะฝากน้องๆที่จะเข้ามาในรุ่นปีที่3นะครับว่าในส่วนสุโขทัยของเราจะมีกิจกรรม ต่างๆในแต่ละ เดือนละเดือนนะฮะอย่างเช่นเดือนที่แล้วเราก็มีการไปออกงานที่แม่ย่าจังหวัดสุโขทัยส่วนในเดือนนี้เราก็เริ่มต้นที่ครั้งแรกที่บ้านของจันทิพย์ในอำเภอทุ่งเสลี่ยมครับแล้วก็ ปลายเดือนก็จะมีอีกงานที่น่าจะเป็นที่บ้านกงอะไรเงี้ยฮะเราจะมีกันไปเป็นเดือนๆนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าเข้ามาเป็นคนกล้าแล้วเนี่ย พวกเรารุ่นหนึ่งรุ่นสองเราจะทิ้งกันหรือไม่ เราจะพยายามที่ดูแลกันซึ่งกันและกันแล้วก็แบ่งปันกันนะครับก็ขอฝากด้วยนะครับ
สวัสดีครับผมชลเทพปานดำเลยครับหรือท่านเทพนะครับพ่อบ้านโหนดสี่นะครับเนาะตอนนี้มาร่วมกิจกรรมใน การสร้างแผงขายของหน้าบ้านของ อาจารย์ทิพย์ที่ อำเภอทุ่งเสลี่ยมนะครับผมกิจกรรมดีๆนี้ท่านจะพบได้ก็เมื่อต่อท่าน จะเข้ามาสัมผัสนะครับตอนนี้โครงการคนกล้าคืนถิ่นได้เปิดซีซั่น3แล้วเชิญชวนนะครับสมัครได้ที่คนกล้าคืนถิ่นครับผม
เล่าเหตุการณ์ได้ถูก
รักแค่ไหนใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่มาร่วมกิจกรรมทำไมถึงมาร่วมอะไรเงี้ย
เมื่อเช้านี้ทำอะไรกันไปบ้าง ต้องถามก่อนว่ากิจกรรมเมื่อเช้าก็ต้องไปทำอะไร
ร้านขายของหน้าบ้านของพี่จัน
เดินขาย
พี่
ทิพย์ที่
ของ
ตั้มมาทันใช่ไหมคะ
อำเภอทุ่งเสลี่ยม
มาทันไหมคะ มา
เขาไม่ออก
ตายแล้
เขารอพ่อบ้าน
ว
ผมมาทัน
มาทันไหมเนี่ยค่ะดูเลยค่ะคนกล้ามาจากเพชรบูรณ์มาจากหลายที่อันนี้เป็นตัวแทนพ่อบ้านค่ะ มาช้าแต่ว่ามาถึงค่ะ
แค่เนี้ย
ใช่ละ